อ่าพี่บอยพี่ดีมครับ RATIONAL ที่ใช้แก๊สกับไฟฟ้านี่ต่างกันยังไงครับ แล้วก็ควรเลือกแบบไหนดีครับพี่
ใครถามวะเนี่ย
ผมครับ
โอเค
อยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ต่างกันยังไงก่อน เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไฟฟ้าก็คือไฟฟ้า
อ่าใช้ไฟฟ้า
ทำความร้อนด้วยไฟฟ้า
อือฮึ
แต่ตัวนี้ทำความร้อนด้วยแก๊สอ่า
ใช้ไฟไหม
ใช้ไฟ
อ๋อใช้ไฟอยู่นะครับ
แต่ใช้เป็นไฟ single phase
อ่า
ไฟ single phase ไม่ได้เอามาทำให้ความร้อน แต่มาทำจ่ายเข้ามาเพื่อระบบ control
อ่าระบบ control เหมือนตัวนี้เลย
อ่า
ระบบ control เราก็ใช้แบบ single phase
ถูก
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเรามีตัวแทนของการสร้างความร้อนแล้วก็คือนี่เจ้าเหลืองนี่ของเรา
ถูก
ก็คือระบบแก๊สใช่ไหม
ถูกต้อง
ไซส์เล็กมีไหม
มี
มีก็คือมีเหมือนกันเลยทุกไซส์นะครับ
ก็คือสถานที่ไหนที่มันไม่มีไฟที่มันต้องเดินไฟไกลๆระยะไกลๆอย่างเงี้ยก็ระบบแก๊สจบ
ก็คือเหมือนกันนะครับอยู่ที่สถานที่เรามีอะไรพร้อมแค่ไหนมีไฟ 3 เฟสไหม ถ้าไม่มีคุณมาเวแก๊สแต่ถ้าคุณใช้ประจำอยู่แล้ว เปิดร้านประจำอยู่แล้ว
อืม
ยังไงก็แนะนำระบบไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ
ใช่เอาเอามุมมองความจริง ๆ เลยนะเอาความเป็นจริงก็คือไฟฟ้ามันไม่มีมันไม่มีหมดหรอก
อ่าฮะ
แต่แก๊สอะต้องเติม
อ่าฮะ แก๊สต้องเติม ถูกต้อง นี่ ถ้าผมนะ ยังไงผมก็เชียร์ไฟฟ้า
ไฟฟ้าก็จบกว่า มีคำถามถามมาอีกนะ
ติด
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเตาอบอาหารหรืออุปกรณ์ครัวทุกอย่าง ติดต่อมาที่
เดี๋ยวพอโอเคนะครับ เดี๋ยว Boy Dream จัดให้นะครับ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย วันนี้ลาตัวขอตัวลาไปก่อน โทษที สวัสดีครับ
สวัสดีครับ